สวัสดีครับพี่น้องเกษตรกรทุกท่านครับวันนี้เราคุยกันเรื่องสารป้องกันกำจัดแมลงศัตรูพืชนะครับ วันนี้มีสารตัวหนึ่งที่มีชื่อว่าสไปโรไดโคลเฟนนะครับ สารตัวนี้พี่น้องเกษตรกรอาจจะไม่ค่อยได้ใช้กันมากนักหรือ ใช้กันบ้างในสวนทุเรียนนะครับเพราะสารตัวนี้ก็จัดว่ามีราคาอยู่พอสมควรและก็เป็นสารตัวใหม่ นะครับคือไม่ได้ใหม่มากแต่อาจจะเข้ามาที่หลัง และสารตัวนี้เนี่ยโดยส่วนใหญ่ก็ใช้ในการกำจัดพวกไรศัตรูพืชและแมลงอื่นก็ได้ด้วยเดี๋ยวไปดูว่า เขากำจัดแมลงศัตรูพืชอะไรได้บ้างนะครับ ก่อนอื่นนะครับขอเชิญชวนพี่น้องเกษตรกรท่านใดพอมีกำลังทรัพย์บริจาคช่วยเหลือโรงพยาบาลสงฆ์ช่วยเหลือพระภิกษุสงฆ์อาพาธ บริจาคช่วยเหลือโรงพยาบาลทั่วไปเช่นมูลที่โรงพยาบาลเด็กมูลที่โรงพยาบาลรามาธิบดี ช่วยเหลือผู้ป่วยยากไร้ผู้ป่วยอนาถาที่ในความรับผิดชอบของโรงพยาบาลเหล่านี้นะครับท่านใดประสงค์บริจาคสามารถบริจาคผ่านบัญชีใต้คลิปโดยตรงที่ผมแนบไว้ได้เลยนะครับ ท่านใดประสงค์บริจาคผ่านโทรศัพท์มือถือกดดอกจัน984ดอกจัน1 0สี่เหลี่ยมกดโทรออกบริการครั้งละ100 บาททุกเครือข่ายมือถือนะครับก็ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านไว้ณที่นี้ด้วยขอขอบคุณข้อมูลทั้งหมดที่จะเล่าต่อไปนี้นะครับมาจากทางกรมวิชาการเกษตรพี่น้องเกษตรกรทราบไหมครับสารสไปโรไดโคลเฟนนี้จัดอยู่ในกลุ่มที่เท่าไหร่นะครับ คำตอบก็คือกลุ่มที่ 23 นะครับสไปโรไดโคลเฟนเนี่ยจัดอยู่ในกลุ่มที่ 23 ของสารกำจัดแมลงศัตรูพืช และสารในกลุ่มนี้พอพ่นลงไปแล้วนะครับ มันจะมีผลไปยับยั้งเอนไซม์ที่มีชื่อว่าอะซิติลโคเอคาร์บอกซิเลสนั่นเองนะครับ เรามาดูกลไกการออกฤทธิ์ของสารกลุ่มที่ 23 คือกลุ่มที่ยับยั้งเอนไซม์อะซิติลโคเอคาร์บอกซิเลสนะครับ พอเวลาเราพ่นลงไปแล้วเนี่ยสารกลุ่มนี้เนี่ยเป็นสารกำจัดแมลงศัตรูพืชออกฤทธิ์ต่อระบบการเจริญเติบโตนะครับ โดยเวลาพ่นไปเนี่ยมันจะไปยับยั้งเอนไซม์ที่มีชื่อว่าอะซิติลโค เอนไซม์ A นะครับคาร์บอกซิเลสหรือ ACCase นะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ย เอนไซม์ตัวนี้เนี่ยมันมีหน้าที่ในการ สังเคราะห์กรดไขมัน หรือบ้านเราเรียกว่า fatty acid นะครับเพื่อนำไปสร้างผนังเซลล์ของแมลง ในกระบวนการเจริญเติบโต และพัฒนาตัวของแมลงเองนะครับ แมลงที่ได้รับสารกลุ่มนี้ลงไป จึงไม่สามารถสังเคราะห์กรดไขมันพวกนี้ได้ ทำให้ตัวอ่อนของแมลงเนี่ยหยุดการเจริญเติบโตและก็ตายในที่สุด สรุปก็คือสารกลุ่มนี้เนี่ย ไม่ว่าจะเป็นสไปโรไดโคลเฟนหรือตัวไหนก็ตามที่อยู่ในกลุ่มนี้พอพ่นไปแล้วเนี่ย มันจะไปยับยั้งเอนไซม์นะครับอะซิติลโคเอนไซม์ A คาร์บอกซิเลส ซึ่งตัวนี้เนี่ยมีหน้าที่ในการสังเคราะห์กรดไขมันเพื่อไปสร้างผนังลำตัวของแมลงในช่วงที่มันเจริญเติบโตแต่ถ้า มันสร้างไม่ได้ มันก็หมายความว่ามันเติบโตไม่ได้เพราะผนังตัวมันถูกทำลาย มันจะทำให้การหยุดการเจริญเติบโตของตัวอ่อนเนี่ยแล้วก็ตายลงในที่สุดนั่นเองนะครับ และพี่น้องเกษตรกรทราบไหมครับสารสไปโรไดโคลเฟนตัวนี้เนี่ยมันคืออะไรมีคุณสมบัติอะไรบ้าง สารสไปโรไดโคลเฟนตัวนี้นะครับ สไปโรไดโคลเฟนต้อง ย้ำพี่น้องเกษตรกรไว้ก่อนนะครับเป็นชื่อสามัญของสารนะครับ บ้านเราโดยส่วนใหญ่ที่นำเข้ามาเนี่ยก็จะมีประมาณ 20% SC เป็นน้ำนะครับ ส่วนคุณสมบัติพวกนี้เนี่ย คุณสมบัติหลักๆของสไปโรไดโคลเฟนเนี่ยนะครับ เป็นสารป้องกันกำจัดแมลงศัตรูพืชนะครับโดยเฉพาะกลุ่มไร นะครับแล้วก็เป็นกลุ่มที่นำเข้ามาใหม่ แต่ไม่ใหม่มากนะ เป็นสารอยู่ในกลุ่มเดียวกับโอเบรอนซึ่งเป็นชื่อการค้านะครับตัวโอเบรอนนะที่ของไบเออร์นะครับแต่โอเบรอนจะเป็นอีกตัวหนึ่งเป็นสารสามัญอีกตัวหนึ่ง คุณสมบัติจะคล้ายๆกันนะครับคือยับยั้งการ สังเคราะห์ไขมันของตัวไร ที่เป็นอันตรายและขัดขวางการเผาผลาญพลังงาน และการจัดหาพลังงานของตัวไร มีฤทธิ์แบบกินตาย หลังจากพ่นสารไปแล้วประมาณ 2-3 วันนะครับ สารเนี่ยจะถูกเคลื่อนย้ายไปยังตามท่ออาหารของแมลง แมลงระยะตัวอ่อนเนี่ยที่มากัดกินหรือดูดกินเนี่ยจะทำให้แมลงพวกนี้ไม่สามารถสร้าง ผนังลำตัวได้และมันก็ไม่จะสามารถเจริญเติบโตอ่อนแอแล้วก็ตายในที่สุด ตัวนี้ออกฤทธิ์ยาวนาน แล้วก็ทนการชะล้างของฝนนะครับ ก็สรุปคุณสมบัติของสไปโรไดโคลเฟนก็คือ เน้นเป็นการกำจัดไรศัตรูพืชมันก็ยับยั้งการสร้างไขมันอะซิทิลโคเอนไซม์ A นะครับเพื่อไปสร้างผนังลำตัวของแมลง พอแมลงมันสร้างผนังลำตัวไม่ได้นะครับมันก็จะอ่อนแอแล้วก็ตายในที่สุดนั่นเองนะครับพี่น้องเกษตรกรเคยเห็นโครงสร้างของสารสไปโรไดโคลเฟนไหมครับตัวนี้เป็นโครงสร้างของสไปโรไดโคลเฟน ก็จะประกอบด้วยออกซิเจนคลอรีนไฮโดรเจนนะครับประมาณ3ตัวนี้ ซึ่งโครงสร้างสารแต่ละตัวมันก็ไม่เหมือนกันแต่ถ้าโครงสร้างวิทยาศาสตร์ของสไปโรไดโคลเฟนเนี่ยเขาใช้ตัวนี้เป็นหลักนะครับแล้วตัวสไปโรไดโคลเฟนเนี่ยป้องกันกำจัดแมลงศัตรูพืชอะไรได้บ้างนะครับหรือว่าใช้ได้เฉพาะไรอย่างเดียวเดี๋ยวไปดูคุณสมบัตินี้กัน ตัวสไปโรไดโคลเฟนเนี่ยนะครับกำจัดไรสนิมไรแดงไรแมงมุมแดงไรขาวพริก ไร2จุดรวมถึงพวกเพลี้ยแป้งเพลี้ยหอยเพลี้ยอ่อนแมลงหวี่ขาวเพลี้ยกระจั่นและก็เพลี้ยไฟบางชนิดได้แล้วก็เพลี้ยไก่แจ้ ที่หลักก็คือเขาเน้นไรนะครับไรเนี่ยนะครับไรพวกไรขาวไรแดงพวกนี้ได้หมด แล้วก็รองลงมาก็จะมีผลต่อพวกเพลี้ยแป้งเพลี้ยหอยได้ด้วยนะครับก็ถือว่าเป็นสารตัวหนึ่งที่พี่น้องเกษตรกรอาจจะไม่ค่อยได้ใช้กันหรอกนะครับบางทีเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าสารในกลุ่มนี้เนี่ย บ้านเราจะใช้อีก เขาเรียกว่าพวกอะมิทราดอะไรพวกนี้ แต่ถ้าเป็นการสลับกลุ่มสารเนี่ยถ้ามันอยู่คนละกลุ่มเนี่ยก็สามารถสลับใช้สไปโรไดโคลเฟนได้เช่นเดียวกันถ้าไรพวกนี้เกิดการดื้อยานะครับเรามาดูตัวอย่างนะครับสารสไปโรไดโคลเฟนที่มีจำหน่ายตามท้องตลาดทั่วไปราคาเท่าไหร่กันบ้าง นะครับตัวนี้สไปโรไดโคลเฟน 20% SC มาเป็นน้ำนะครับ250 cc นะครับ ราคาอยู่ประมาณ260 บาทนะครับแต่ถ้าครึ่งลิตรก็ประมาณสัก500กว่าบาท แต่ถ้าลิตรหนึ่งก็ประมาณพันอาจจะไม่ถึงนะประมาณ900กว่าเกือบพันนั่นแหละนะครับ ตัวนี้ชื่อการค้าว่าแลมบัสนะครับ ตัวต่อมาสไปโรไดโคเฟนนะครับ 24% เหมือนกัน SC คือเปอร์เซ็นต์เท่ากันแหละแบบเป็นน้ำนะครับ ตัวนี้เนี่ย มีขนาดตั้งแต่100 cc ถึง500 cc 100 cc ก็ประมาณ50 บาท500 cc อยู่ประมาณ550 บาทนะครับอันนี้ในแบบออนไลน์เนาะของวันที่วันนี้วันที่ผมทำคลิปเนี่ยวันที่ 28 พฤศจิกายน 2566 นะครับ ตัวนี้สไปรอนนะครับ 24% SC เหมือนกันแบบเป็นน้ำนะครับ ตัวนี้1ลิตรราคาอยู่ประมาณ960 บาทก็คือ มันจะอยู่ประมาณนี้แหละ เกือบพันเฉียดพันนิดหนึ่งนะครับทุกยี่ห้อเลยอยู่ประมาณนี้นะครับ ก็พูดไปแล้วเนาะคุณสมบัติต่างๆเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูข้อควรระวังและการผสมสารเคมี เราจะผสมยังไงกันได้บ้างนะครับ หลังจากที่เราเรียนรู้เรื่องสารเคมีไปแล้วนะครับ กลุ่มต่างๆไปแล้วเนี่ยเราก็ควรรู้ข้อควรระวังนะครับพี่น้องเกษตรกรต้องเข้าใจนะครับว่า สารเคมีทุกชนิดที่เราพ่นไปเนี่ย มันเป็นพิษนะครับไม่ว่าต่อแมลงเองและต่อพี่น้องเกษตรกรเองทั้งผู้ผลิตและก็ผู้บริโภคเพราะฉะนั้นเวลาเราจะพ่นอะไรเนี่ยนะครับใส่ชุดอะไรให้มิดชิดให้เรียบร้อยดูทิศทางลมอุปกรณ์ต่างๆเนี่ยเช็คให้เรียบร้อยนะครับเพื่อความปลอดภัยต่อตัวพี่น้องเกษตรกรเองนะครับแล้วก็ดูได้ว่าสารที่เรา ผสมพ่นพวกนี้นะมันหมดอายุหรือยังนะครับหรือว่ามันใกล้จะหมดแล้วอันนี้ก็เป็นข้อควรระวังเผื่อเรา พ่นเวลามันหมดอายุเนี่ยประสิทธิภาพมันจะลดลงแล้วก็บางทีมันลดลงมากก็ไม่มีประโยชน์เลยก็มีนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับปัจจุบันนี้คนบ้านเราเนี่ยเป็นมะเร็งเบาหวานความดันเนี่ยส่วนหนึ่งนะครับเป็นสาเหตุประกอบมาจากสารเคมีหลังๆก็เป็นส่วนใหญ่กันแล้วล่ะนะครับตามที่พี่น้องเกษตรกรหาดูข้อมูลอินเทอร์เน็ตได้เลยนะครับเพราะนั้นการผลิตปัจจุบันนี้เนี่ยสารเคมีลดได้ลดเลิกได้เลิกก็จะเป็นการดีนะครับ ทีนี้ผมอยากนำข้อมูลตัวนี้มาให้พี่น้องเกษตรกรดูนะครับเรื่อง5ประเทศที่มีการตรวจพบสารเคมีเกษตรตกค้าง ในผักผลไม้ที่ส่งออกไปยังสหภาพยุโรปมากที่สุดย้ำนะครับมากที่สุด จำนวนนี้จะมีอะไรครับด้านซ้ายเนี่ย0 20 40 60เป็นจำนวนครั้งที่สหภาพยุโรปเขาตรวจเจอนะครับส่วนปีเป็นแท่งๆเนี่ยเขาเป็นปี50 51 52 53นะครับ แล้วก็ ตรวจนับเลขจากการ แจ้งนับเตือนระบบ RSFF วันที่ 6 กุมภาพันธ์ 2564 นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าข้อมูลนี้เนี่ยมันเป็นยังไงน่าตกใจไหมนะครับ เดี๋ยวเราข้อมูลมาดูข้อมูลกันต่อเลยนะครับ ด้านซ้ายเนี่ยเป็นจำนวนครั้งนะครับเห็นไหมครับที่ผมวงไว้เนี่ย ด้านขวาเนี่ยเป็นปีพ.ศ.เห็นไหมฮะ ดูนะครับ ตัว ปีพศเนี่ยก็จะเป็นแท่งๆเรียงกันไว้นี่ครับ เริ่มจากปี 50 นะครับแท่งนี้ไทย 10 ครั้งที่ตรวจพบเจอตุรกี 25 อินเดีย 2 อียิปต์ 10 และก็โดมินิกัน 4 นะครับเห็นว่าจะมีไทยกับตุรกีตุรกีเยอะกว่าไทยเห็นไหมตุรกี 25 ไทย 10 ในปี 50 ทีนี้ มาถึงปี 51 ไทย 26 ตุรกี 41 อินเดีย 8 นะครับอียิปต์ 6 ลดลงนะครับโดมินิกัน 4 เท่าเดิม จะเห็นว่า ไทยเพิ่มขึ้นตุรกีเพิ่มขึ้นมากกว่าไทยอีกนะครับ ต่อมานะครับปีไหนครับปี 52 สีเขียวนะไทย 18 ลดลงนะครับตุรกี 29 ก็ลดลงเหมือนกัน อินเดีย 10 เพิ่มขึ้น 2 อียิปต์ 13 เพิ่มขึ้นเท่าไหร่ครับ เพิ่มขึ้น 7โดมินิกันเนี่ย0น่าจะไม่ได้ส่งออกไปนะครับ ปี 52 เนี่ยไทยกับตุรกีเนี่ยก็ยังเป็นแชมป์เหมือนเดิมนะครับตุรกีเบอร์ 1 ไทยเบอร์ 2 พอมาปีเนี้ยปีสุดท้ายปี 53 นะครับสีแดงนะ ไทย 55 ที่ตรวจเจอตุรกี 50 อินเดีย 25 อียิปต์ 18 โดมินิกัน 12 เห็นไหมฮะ เราก็จะเห็นว่าเด่นๆคือไทยเนี่ย55 ในปี 53 ตุรกี 50 อินเดียเนี่ยน้อย 25 นะครับแล้วก็อียิปต์น้อยกว่า 18 โดมินิกันยิ่งน้อย 12 ตารางตรงนี้อาจจะเป็นไปได้ว่า 1 ไทยกับตุรกีส่งออกมากกว่าอินเดีย อียิปต์โดมินิกันนะครับ แล้วก็การส่งออกเนี่ยมีปริมาณเพิ่มมากขึ้นแต่ประเด็นปัญหาคงไม่ได้อยู่ตรงนั้นประเด็นปัญหาได้อยู่ตรงว่า ทำไมมันเพิ่มขึ้นจัง ครับมันเกิดจากสาเหตุอะไรนะครับตามที่ผมได้กล่าวมาหลายๆคลิปหนึ่งในนั้นคือการหยุดยาก่อนการเก็บเกี่ยว นะครับการหยุดยาก่อนการเก็บเกี่ยวเช่น พี่น้องเกษตรกรบอกว่า ไปตรวจแล้วผมทำตาม ฉลากบอกว่าหยุดยาก่อน15วันอย่างเงี้ยนะครับแต่พี่น้องเกษตรกรอย่าลืมนะครับตามที่ผมกล่าวมาคือมันมีปัจจัยหลายอย่าง 3-4 อย่างที่ผมกล่าวมาคือ ความแข็งแรงของพืชนะครับ การคายน้ำดีไหมความสมบูรณ์ของต้นพืชอากาศดีไหมการคายน้ำดีไหม น้ำมันมีไหมเพียงพอไหมที่จะให้มันขับพี่น้องเกษตรกรอย่าลืมนะครับสารเคมีไม่ใช่ของที่พืชกินแต่มันสิ่งแปลกปลอมที่มันต้องขับ และปัจจัยที่จะทำให้มันขับออกได้เนี่ย 3-4 ปัจจัยนั้นแต่พอมาดูสวนเกษตรกรบ้านเราเนี่ย ถ้ามันตกค้างเนี่ยแสดงว่าการขับออกมันออกไม่หมด ถ้ามันออกไม่หมดนั่นแสดงว่าอะไรครับปัจจัย 3-4 อย่างที่กล่าวมาเนี่ยมันไม่ครบ พอมันไม่ครบมันจำเป็นมันก็ต้องตกค้างเวลาเก็บผลผลิตเห็นไหมฮะเพราะนั้นเวลาเขาตรวจมันถึงเจอเพิ่มมากขึ้น มากขึ้น นะครับตรวจเจอเพิ่มมากขึ้นเนื่องจากว่าส่งออกมากขึ้นก็ตรวจเจอมากขึ้นก็เปลี่ยนไปได้หรือมันตกค้างอันนี้เป็นส่งออกต่างประเทศที่เขาตรวจนะครับไทย 55 เห็นไหม แต่อย่างที่พูดถัดมาก็คือถ้าในประเทศ เราเนี่ยขายในประเทศเราที่ไม่มีการตรวจ มันจะมากกว่านี้หรือเปล่าก็เป็นสิ่งที่น่าคิดอยู่พอสมควร นะครับเพราะว่าหลายๆงานวิจัยหลังๆเนี่ยบอกว่า สารเคมีเป็นปัจจัยนะครับที่ทำให้เกิดพวกมะเร็งเบาหวานความดัน แน่นอนนะครับซึ่งหลีกเลี่ยงไม่ได้ ก็สันนิษฐานได้ว่าหนึ่งสาเหตุนั้นก็เป็นมาจากสาเหตุที่ผมกล่าวมาคือ หยุดยาแล้วมันออกไม่หมดนั่นเองนะครับอันนี้ก็เป็น ที่ฝากไว้กับพี่น้องเกษตรกรนะครับว่า พี่น้องเกษตรกรเนี่ย ที่เขาต้องการขายอะไรพวกนี้ก็เข้าใจกันนะครับว่า คนซื้อเองเนี่ยก็ต้องเข้าใจผู้ผลิตด้วยนะครับเช่นว่าถ้าผู้ผลิตเนี่ย ใส่ใจการผลิตเนี่ยดีเขาก็ต้องมาขายในราคาแพงเห็นไหมฮะเพื่อจะได้ทันเวลาอะไรที่เขาใช้ไป ผู้บริโภคเองก็ต้องเข้าใจก็ต้องยอมซื้อในราคาที่ผู้ผลิตเองก็อยู่ได้ผู้บริโภคก็อยู่ได้ไม่ใช่ว่าอุ้ยทำไมแพงจัง แต่ไอ้ที่ถูกๆเนี่ยเขาก็ผลิตมาแบบตามที่เราเห็นนั่นแหละครับบางทีก็ กลัวไม่ทันราคาก็เอาออกมาก็มีนะครับเพราะนั้น ทั้งผู้ผลิตและผู้บริโภคเองเนี่ยควรใส่ใจซึ่งกันและกันนะครับผู้บริโภคเองก็อย่าไปต่อรองอะไรกับเขา มากนักในพืชที่แบบเช่นเขาผลิตอินทรีย์เขาทำแบบประณีตอะไรพวกนี้เพราะว่าเขาทำยากนะครับเพราะว่าถ้าเราไม่ลงมือเองเนี่ยเราไม่รู้หรอกครับว่ามันยากขนาดไหนเนาะนะครับเพราะนั้นก็ทั้งผู้ผลิตเองและผู้บริโภคเนี่ยก็ควรใส่ใจซึ่งกันและกันนะครับต่อมานะครับเราจะมาพูดเรื่องผังผสมสารเคมีกันนะครับซึ่งผมก็พูดไปแล้วล่ะในคลิปหลักๆเนี่ยผมเคยทำเรื่องผังผสมสารเคมีไว้แต่วันนี้จะมาเพิ่มเติมให้เผื่อพี่น้องเกษตรกรจะลืมนะครับพี่น้องเกษตรกรจำกันได้ไหมครับตัวนี้เขาเรียกว่าผังการผสมสารป้องกันศัตรูพืชบางชนิดไม่ได้ครบทุกตัวนะครับ พี่น้องเกษตรกรดูตรงนี้นะครับ ที่ผมให้ดู สีขาวเนี่ยนะครับ เขาหมายถึงว่าอะไรครับผสมกันได้สีน้ำเงินผสมกันได้แต่ต้องระมัดระวัง สีเขียวผสมกันได้จนกว่าจะได้รับคำรับรองจากผู้ผลิตคือต้องถามบริษัทเขาก่อนผสมกันได้ไหม นะครับสี ม่วงดูรายละเอียดด้านหลังมันจะมีอยู่นะครับ สีเหลืองไม่มีความจำเป็นต้องผสมกันสีแดงผสมกันไม่ได้ นะครับตรงนี้เนี่ย ต้องดูนะครับเป็นสีเพราะมันจะเกี่ยวกับตารางพวกนี้นะครับตารางพวกนี้ ดูตรงนี้นะครับ เมื่อเราทราบสีแล้วมาดูตารางด้านนี้ ตรงนี้เป็นสารป้องกันกำจัดแมลง นะครับขั้นกลางกับตรงนี้ไอ้สีเทาเนี่ย ตัวนี้เป็นสารป้องกันกำจัดโรคพืชนะครับ ทีนี้ เวลาเราดูยังไงยกตัวอย่างสารตัวแรกอะมิทราตตัวนี้นะครับ สมมติว่าอะมิทราตผสมกับอะไรได้บ้างเราก็ไล่ตารางออกมาเลยเป็นลูกศรตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ สมมติว่าอะมิทราตผสมกับอะไรได้บ้างเราก็ ไล่ลูกศรลงมาแล้วก็มาด้านซ้ายเนี่ยเห็นไหมถ้ามันบรรจบกันตรงไหนถ้าสมมติว่าช่องนี้ ก็แสดงว่าอะมิทราดเนี่ยผสมได้กับ เบต้าไซฟลูทรินแล้วก็ไซฟลูทริน ถ้ามันตรงกับช่องนี้ เห็นไหม มันตรงตัดกันตรงช่องนี้ก็แสดงว่าผสมกับอะไรครับอะมิทราดผสมกับคาร์บาริล นะครับอันนี้ไม่ยากเนาะ ไล่มาตรงนี้ เห็นไหมครับตัวคาร์บาริลกับตัวอะมิทราดอันนี้ไม่ยากเนาะ ทีนี้ อย่าผสมกันจนกว่าจะได้รับคำรับรองผู้ผลิตคือสีเขียวก็ไล่ลงมาเหมือนเดิมนะครับตัวนี้กับตัวไหนครับไล่ลงมาเนี่ยเห็นไหม มันแตกกันตรงนี้ก็เป็น อะมิทราดกับ คอฟูอาซูรอนไดฟูรอนฟูเฟนน็อกซูรอนไตฟูมูรอน พวกที่อย่าผสมกันจนกว่าจะถามผู้ผลิต ต่อมาอะไรครับสีไหนสีม่วง มีไหม ก็ไล่ลงมาสีม่วง มีตรงนี้นะครับ ไล่มาด้านข้าง เห็นไหมครับ สีม่วงคืออะไรครับดูรายละเอียดด้านหลังข้อที่13ตรงนี้นะครับจะมีด้านหลังอยู่ ต้องดูรายละเอียดด้านหลังก่อนผสมคือพวกไทเดียวคาร์บถ้าผสมกับอะมิทราดต้องดูด้านหลังผสมกันได้ไหมนะครับ ต่อมานะครับสีไหนครับสีเหลืองอะมิทราดมีไหมอะมิทราดไม่มีสีเหลือง ถ้าไม่มีสีเหลืองจะยกตัวอย่างตัว ไหน ขออนุญาตนิดหนึ่งตัวนี้แล้วกันตัวคาร์บาริล เห็นง่ายหน่อยคาร์บาริลตัวนี้นะ ไม่มีความจำเป็นต้องผสมกันคือตัวไหนครับลากคาร์บาริลลงมาช่องนี้ มาเจอสีเหลืองแล้วแล้วก็ลากออกไปทางด้านขวาเห็นไหม เนี่ย มันตัดกันตรงช่องเหลืองตรงนี้ ด้านขวาคืออะไรครับมีไดอะซินอนเมทิดาไทออน เพราะนั้นคาร์บาริลเนี่ยไม่มีความจำเป็นต้องผสมกันกับไดอะซินอนและเมทิดา ไทออนนะครับซึ่งมันเป็นสีเหลืองนั่นเองนะครับ ต่อมา สีแดงคือผสมกันไม่ได้ ขอยกตัวอย่างตัวไหน เอาอะมิทราดได้กัน อะมิทราดเราก็ไล่ลงมา ตรงไหนถูกช่องสีแดงไล่ลงมาตรงนี้นะครับเจอแล้ว ช่องสีแดงตรงนี้ เราก็ลากมาทางด้าน ขวาเห็นไหมช่องด้านขวา อะมิทราดผสมกับอะไรไม่ได้เจอแล้วก็คือตัวนี้ไงขออภัยนะครับ ตัว Bordeaux mixture ตัวนี้นะครับ Bordeaux mixture ขออภัยนะครับชื่อว่า Bordeaux mixture นะครับตัวนี้นะ Bordeaux mixture ผสมไม่ได้กับอะมิทราดเพราะมันเป็น สีแดงนั่นเองนะครับอันนี้คือการไล่ตารางได้อย่างนี้นะไม่ยากนะครับ ตัวอย่างอีกตัวอย่างหนึ่ง ผสมไม่ได้เช่นใช้เยอะปิโตรเลียมออยล์ฮะตัวนี้ผสมไม่ได้กับอะไรครับตารางเรียกเลยผสมไม่ได้กับ ไทดิโอคาร์บนะครับ นอกนั้นก็ผสมได้ นะครับ แล้วก็ตัวไหนที่ผสมไม่ได้รู้สึกว่าตัวโบโดมิกเจอร์ไหมฮะสารป้องกันกำจัดเชื้อราพวกนี้ จะผสมไม่ได้หลายตัวเลยแดงพืชเลยตรงนี้เห็นไหมยาวเลยผสมไม่ได้ตัวไหนบ้าง โบโดมิกเจอร์ผสมไม่ได้กับคาร์เบนดาซิมแมนโคเซปอะไรครับแคปเทนเบโนมิล อะไรครับตัว โพรพิโนฟอสเป็นสารกำจัดแมลงห้ามผสมกับ โบโดมิกเจอร์โพรพาไกก็ใช้ไม่ได้อะไรพวกนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นคร่าวๆนะครับที่พาวิดีดูสารป้องกันกำจัดแมลงศัตรูพืชและการผสมนะครับ ครับนี่ก็เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับสารสไปโรไดโคลเฟน ก็สไปโรไดโคลเฟนเนี่ยตามที่ได้กล่าวไปแล้วข้างต้นคือโดยส่วนใหญ่เน้น ในการป้องกันกำจัดไรศัตรูพืชไรขาวไรแดงนะครับโดยใหญ่รูปที่เห็นก็จะเป็นพวกไรแดงต่างๆนะครับแล้วก็จะพวกได้เพี้ยแป้งเพี้ยหอยได้บ้างนะครับ ตามที่ข้อมูลที่ได้นำเสนอไปนะครับสไปโรไดโคลเฟนเนี่ยจัดอยู่ในกลุ่มที่ 23 พวกนี้จะเป็นลักษณะพอพ่นไปแล้วเนี่ย โดยส่วนใหญ่มันจะไปยับยั้ง การสร้างอะซิทิลโคเอนไซม์ A นะครับไม่ให้สร้าง fatty acid หรือพวกกรดไขมันไปสร้างผนังลำตัวให้กับแมลงศัตรูพืชให้กับไรศัตรูพืช มันโดยเฉพาะตัวอ่อนเนี่ยมันไม่สามารถเจริญเติบโตได้และมันก็อ่อนแอแล้วก็ตายในที่สุดนั่นเองนะครับครับก็หวังว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์พี่น้องเกษตรกรไม่มากก็น้อยหากผิดพลาดกันใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย หลักการที่สำคัญมากในการดูจิตที่ขอย้ำก็คือให้รู้อารมณ์เฉยๆอย่าไปพยายามละอารมณ์นั้นเด็ดขาด จะเดินทางผิดทันทีเพราะอารมณ์ทั้งปวงนั้นเป็นตัวขันธ์เป็นตัวทุกข์ ผู้ปฏิบัติมีหน้าที่รู้เท่านั้นอย่างมีตัณหาที่จะเป็นละมันเข้า หลวงปู่ดูลย์อตุโลวัดพุทธพรามจังหวัดสุรินทร์ ไม่ถอยไม่สู้ไม่อยู่ไม่หนีนั่นแหละสติสัมปชัญญะที่เป็นองค์มรรคจริงๆท่านเขมานันทะ เมื่อจำสภาพความรู้ตัวได้แล้วเมื่อเจออารมณ์มันจะไม่เอาอารมณ์ ไม่ใช่ว่าเรามีอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ในการละกิเลส ที่จริงมันไม่เอามันเลือกตัวมันมันเลือกถนอมตัวมันไว้ ท่านเขมานันทะ สุดท้ายขอรัตนาคุณพระรัตนตรัยของขอพี่น้องเกษตรกรทุกท่านให้อยู่ดีมีสุข ขอบคุณและสวัสดีครับ